มิ้นต์ว่าไงข่าวลือแมทและสงกรานต์จะแต่งงานกันแบบฟ้าแลบ จากประเด็นข่าวลือร้อนแรงว่าแมทภีรนีย์กับแฟนหนุ่มสงกรานต์จะแต่งงานกันแบบฟ้าแลบ ซึ่งสาวมิ้นต์ชาลิดาถึงกับงง เพราะส่วนตัวไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน โดยล่าสุดเจอตัวสาวมิ้นต์จึงสอบถามข่าวลือดังกล่าว ซึ่งเจ้าตัวถึงกับงง เพราะเพื่อนไม่เคยบอกมาก่อนและแฟนหนุ่มภูผาก็ไม่รู้เช่นเดียวกัน ซึ่งสาวมิ้นต์ก็ได้บอกว่าจริงหรอไม่ทราบจริงๆไม่รู้ คือไม่มีใครบอกเราจริงๆ คุยกันล่าสุด คือตอนเจอกันแก๊งเฟอร์บี้ที่ไปเที่ยวภูเก็ตกัน คือต้องบอกว่าพี่น้องบ้านนี้เขาไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน คนหนึ่งอยู่เขาใหญ่ คนหนึ่งอยู่กรุงเทพ แล้วพี่สงกรานต์เขาโตเมืองนอก แล้วพี่ผาเขาอยู่กับพี่สาวมากกว่า เลยจะรู้เรื่องของพี่สาวมากกว่าพี่ชาย ซึ่งพอถามว่าถ้าเขามีข่าวดีจริงๆ เราจะทำยังไง ซึ่งเจ้าตัวก็ได้บอกว่าก็ต้องแล้วแต่เขา ถ้าเขาแฮปปี้ก็เป็นเรื่องของเขา นั่นเองล่ะค่ะ